เอาอย่างครับครู
เอาโอเค เห็นหมดแล้วนี่นี่หัวขาดไหมนี่
ไม่ไม่ขาดครับ
เออว่าไม่ขาดได้ไงมันมุมกล้องมันอาจจะไกล เออนะขึ้นเลย ครับนี่คือ
ไฟแดงมันกระพริบนะครู
ก็ให้มันกระพริบไงกระพริบก็คือวิดีโอไง
ต้องอีกทีหนึ่ง อ่ะวิดีโอแล้วครับ
กดได้เลยค้างไว้เอามือปล่อยมือออกโอเคจุดแดงอยู่นะ
ไฟแดง
ไฟแดงอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
เห็น บุคคลที่น่ายกย่องนะก็คือส่งสมุดนะครับวันนี้เมื่อวาน นะทั้งหมดสิบท่านด้วยกันนะฮะ ก็มีอร่อยทองภู ยานะมด เขต อามเอ้ยก็ นัน อามนะฮะ ที่เหลือ ที่เหลือนะถ่ายที่ ดูภาพที่พวกนี้ไม่ส่ง ไม่เกี่ยวผู้ที่มาใหม่สามคนนะ เนี่ยไม่ส่งสมุด แสดงว่าไม่ได้เรียน นี่ต้องอยู่เพิ่มอีกวันหนึ่ง ท่านเต้ก็ บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วเตรียมกลับแล้วนี่ นะ ก็เดี๋ยว ใครมีปัญหาอะไรถูกสอบนะฮะถูกแม่อ้อเรียกไปสัมภาษณ์เตรียมจบเตรียมกลับบ้านหรือต้องไปทำอะไรให้ครูให้อะไร ก็ก็มาบอกนะ ถ้าไม่มาบอกนี่ถือว่า ต้องซ่อมนะ เมื่อวานอุตส่าห์ตั้งใจสอนนะครับ ทีวงเคมีไม่เปิดให้ดูเลย พูดเกือบสองชั่วโมงเมื่อวานนะเรื่องอธิษฐานจิต แต่ส่งสมุดมาสิบกว่าคน ที่เหลือเนี่ย ก้มหน้าก้มตาเหมือนกับฟังนะแต่คงไม่ได้ฟัง แต่ก็ไม่ไม่ได้จดอาจจะรู้แจ้งก็ได้นะครับอาจจะ มีความเข้าใจ นะมากกว่าคนจดก็ได้ นะครับแต่ มันไม่มีหลักฐานอย่างน้อยจด เนี่ยที่มาที่มายืนเนี่ยก็ไม่ได้จดเยอะหรอกบางคนก็จดหกบรรทัดเอง หกบรรทัดมีสิบบรรทัดก็มีสิบสามบรรทัดก็มีแต่ประมาณห้าหกบรรทัดนี่เยอะ นะเมื่อวานนี่หกหกข้อ เขาก็จดหกข้อนะก็ไม่มีการอธิบายความอะไรเลยจดแต่หัวข้อ นะครับ อ่ะวันนี้ก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ อธิษฐานจิตเลยดีกว่านะ อธิษฐานจิตนะครับ ตรงนี้ปิดไว้ก่อนนะครับคลิปนี้มันจะยาวไป ปั๊บ